วันนี้ผมมาจะรีวิวหมวกกันน็อกเรียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนหน้าตาเขาเป็นยังไง ตัวนี้นะครับของตัวเรียวตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว Universal มันเป็นตัว Universal ครบรอบ 16 ปีของทางเรียวนะครับUniversally สวัสดีครับผมบอมวันนี้พบกับรายการช่างหารีวิววันนี้ผมมาจะรีวิวหมวกกันน็อกเรียวนะครับตัวนี้เขามีฉายาอยู่แต่ผมยังไม่บอกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนหน้าตาเขาเป็นยังไงพร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วนะนั่นเนี่ย ตอนแรกนะครับเราต้องเปิดหมวกกันก่อนเรียวเขามีถุงผ้ามาให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเรียวชื่อว่า White Wolf เฮ้ยใช่เหรอ Win Wolf White Wolf ทำไมเป็นชื่อนี้ครับ White Wolf นั่นดิ ด้วยลายนะครับลายกราฟิกของตัวเรียวตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่า เป็นตัว Universal มันเป็นตัว Universal ครบรอบ 16 ปีของทางเรียวนะครับUniversally ครบ 16 ปีของทางเรียวนะครับตัวนี้เขาก็เลยทำออกมาตัวนี้มีฉายาอยู่ว่าขออ่านสคริปต์นะสวมจิตวิญญาณนักล่าไปทุกเส้นทางกับหมาป่าเดียวดาย ว้าว รอมันหอนนะครับตัวนี้ผมบอกก่อนคุณสมบัติมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยแว่น2ชั้นอ้าวงงเลยงงแว่น2ชั้นนะครับเวลาขับรถมาแดดเช้าๆส่องตาเนี่ยเราก็เปิดลงมาได้ตัวนี้จะช่วยกรองแสงให้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมขอปิดก่อน โฟช่องลมมีทั้งหมด3จุดมีบนนะครับแล้วก็มีตัวล่างเนาะสามารถเลื่อนได้ตัวนี้เขาเป็นรุ่น T-Hawk มีรับประกันของมอก.นะครับแล้วก็มีรับประกันของ ECE ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1,550 บวก 50 กรัมเป็นแบบ Asia Fit ก็คือเป็นนวมสำหรับ คนเอเชียคนไทยนี่เองหรือว่าจะเป็นคนในฝั่งเพื่อนบ้านเรานะครับนวมด้านในเนี่ยของเขาเนี่ยถอดซักได้ นะฮะเป็นตัวถอดซักได้นะเดี๋ยวถอดให้ดู หมวกทั้งหมดมันจะมีอยู่3ชิ้นนะครับตัวนวม อันนี้ผมบอกไว้ก่อนมันจะมีอยู่3ชิ้นก็คือซ้ายขวา แล้วก็ด้านบนนะฮะ1 2และ3นะครับตัวนี้ ข้างในโฟม เป็นวัสดุพิเศษ นะครับโฟม EPS คัดเกรดทนแรงกระแทกด้านนอกทำมาจากวัสดุ ABS ทนทานต่อแรงกระแทกมีความหลอมเหลวค่อนข้างต่ำนะฮะตัวนี้สามารถใส่บลูทูธได้เขามีช่องลำโพงอยู่นะครับด้านในสามารถติดตั้งบลูทูธได้ตัวนี้ถามว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสวนทางกับคุณภาพมากๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,300 แล้วแบบได้ทั้งแว่นได้ทั้งคางเต็มใบมีลายกราฟิกอย่างเงี้ยครับคือจะบอกว่าคุ้มจริงๆต่อมานะฮะก็จะเป็นตัวของคลิปล็อกเนี่ยตัวนี้เป็นตัวโครเมียมนะครับแบบคลิปมีสายดึงนี่นะฮะมีสายดึงนะฮะ มีตัวดึงเป็นแบบ grip lock โครเมียมไม่เป็นสนิมแน่นอนก็สินค้าของเราก็จะประมาณนี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงลายตรงนี้เลขที่16เนี่ยคือ16ปีครบรอบของทางเรียวทนทาน แน่นอนผมบอกได้เลยนะใส่กลับตรงนี้ไม่ยากเลย นะฮะใส่กลับไม่ได้ยากแต่ผมยังไม่ใส่ให้ตอนนี้นะครับก็รายการของเราเนี่ยจะทำออกมาเรื่อยเมื่อมีสินค้าใหม่เข้ามาผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองดูกันก่อนได้นะครับก็จะบอกไงอ่ะคือเฮ้อคุ้มๆนานๆ16 ปีทำออกมาสักใบสักลายหนึ่งแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาสั่งซื้อทางออนไลน์หรือว่าช่องทาง Facebook Shopee Lazada นะครับร้านเราก็มีวางจำหน่ายอยู่ในนั้นสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Motofiix Thailand ช่องที่ 2 คือช่องทาง Shopee นะครับพิมพ์ไปเลย Motofiix ก็จะขึ้นมาเลยทั้ง Shopee และ Lazada ฝากไว้อีกนิดตอนนี้เรามีเว็บไซต์เป็นของเราเองเลยนะไม่ใช่ของคนอื่นเลยของเราเองเลยเว็บไซต์ motofiixthailand.com ในนั้นเนี่ยจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ เกี่ยวกับเทรนมอไซค์หรือว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับมอไซค์ทั้งหมดนะครับสามารถเข้าไปดูได้ซึ่งทีมคอนเทนต์เราแบบหามาลงได้เยอะมากจริงๆอยากให้เข้าไปดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนู้นทั้งอะไรก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอกราบลาณเพียงเท่านี้พบกันโอกาสหน้าและโอกาสถัดไป ขอบคุณครับ